โอ้โหก็เจ็บอยู่นะ
มาแล้วทุกคน วันนี้จะมาคุยกันเรื่องล้างปูนะคะ คือเราอ่ะสั่งปูนะคะพอเรากลับบ้านช่วงเทศกาลปีใหม่เนาะแล้วอยากกินปูแบบปูนึ่งปูทอดอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืมอร่อยขนม
ก็เลยสั่งพี่สาวว่าเออหาปูให้หน่อยพอได้ปูมาแล้วก็แบบอ่ะเป็น feel ประมาณว่ามาล้างปูโชว์ก็เลยบอกพี่สาวว่า เธอเนี่ยล้างเนี่ยแบบยกเข้ามาใกล้ๆกล้องหน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็พี่สาวเขาบอกว่ากลัว
โอ้โหก็เจ็บอยู่นะ
กลัวปูหนีบมากนางบอกว่านางกลัวสุดๆ เราก็แบบด้วยความที่แบบว่าแบบนี้แหละเห็นไหม <laughs> โดนปูหนีบของจริงกันทุกคนเจ็บมากแบบ
ฉันเจ็บมาก
ไม่อยากจะบอกว่า คือยิ่งดิ้นยิ่งเจ็บ คือเราอะต้องไปเรียกคนมาช่วยนะทุกคน คือปูหนีบเนี่ยคือแบบว่า ต้องเอาครีมมาตัดขาปูออกคือตลกมากเราไม่ได้ถ่ายไว้นะคะพอเสร็จเราเราก็มาล้างทำความสะอาดหอยเชอรี่ต่ออันนี้เป็นหอยที่ที่เราเลี้ยงเองนะคะคือเขาบอกว่าหอยเชอรี่เนี่ย ถ้าจะกินอะต้องแกะลูกกระตามันออกด้วยนะคะ เพราะเขาบอกว่าถ้ากินแบบว่าไม่แกะเนี่ย ปากจะเบี้ยวเราก็กลัวมากเลยก็คือล้างทำความสะอาดเนาะเนี่ยตัวใหญ่มากเลยทุกคนเห็นไหมน่ากินสุดๆเลย แต่ว่าพอล้างแล้วก็เอาไปลวกให้มันเสร็จใช่ไหมแล้วก็มากินคือแบบแซ่บมาก แต่ก็ไม่กล้ากินเยอะนะทุกคนเพราะว่ากลัวปากเบี้ยว ไปแล้วทุกคน